เดินทางมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวมอแกนที่หมู่เกาะสุรินทร์วิถีชีวิตที่ดูเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์สุดๆ พร้อมทั้งมาดำน้ำดูปะการังบอกเลยว่าน้ำใสมาก และยังได้นั่งเรือหางยาวถ่ายรูปแบบชิคๆด้วยนะ เรามาเริ่มต้นเดินทางไปหมู่เกาะสุรินทร์กันเลย
มาถึงแล้วนะคะ หมู่บ้านมอแกน เกาะสุรินทร์ที่ภูเก็ต แดดแรงมากทุกคน แล้วเมื่อกี้แบบเพิ่งลงสปีดโบ๊ทมา สปีดโบ๊ทคือเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 45 นาที ซึ่ง ยาวนานมาก แล้วก็แต่เราก็หลับได้ หมู่บ้านเขาน่ารักมากเลย เป็นแบบเหมือนแบบหมู่บ้านที่ เป็น เหมือนเป็นคนเมียนมาหรือคนอะไรพวกเนี้ยเขามาแบบ
มาพร้อมกัน
อาศัยอยู่ที่นี่เนาะที่ไกด์บอกเนาะ แต่แดดร้อนมาก
เขาก็เอามาตากมาทำความสะอาดนะคะ ใช่ แล้วก็ทำมาเป็นกระเป๋าสวยๆเลยหรือว่าจะเป็นกระเป๋าใส่แก้ว
อืม อืม
อันนี้มันจะเหนียวมากคุณพี่เพราะว่าอวนที่จับปลามันเหนียวอยู่แล้วใช่
หนูก็ว่างั้นแหละ ใช่ ก็คือลอยมากับน้ำแล้วก็
ใช่ แล้วก็ไปเก็บมาเลยมาทำเป็นกระเป๋า
มาเลย อืม
ขายให้กับนักท่องเที่ยวได้เก็บขยะไปในตัวด้วยนั่นเอง
ดีจัง อันนี้คือบ้านที่เขาทำเองอ๋อ
ใช่แต่ว่าฝั่งนู้นนะคะจะมีพี่ๆจากอุทยานแล้วก็ทหารเรือมาช่วยทำตอนที่ว่าเกิดไฟไหม้เมื่อประมาณ4 ปีที่แล้ว
ไฟถึงไหม้อะฮะ
พอดีว่ามีบ้านแต่ละหลังอ่ะเขาจะมีน้ำมันใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้ำมันทีเนี้ยเพราะว่าแต่ละหลังเขาจะมีเรือหางยาว
เออ
มีบ้านหลังหนึ่งเขาเกิดซ่อมเรือแล้วมันเกิดระเบิดทีเนี้ย
อ่าระเบิด
บ้านเขาเป็นใบไม้แห้ง
อ่าก็เลยติดเลย
แล้วกลางคืนแล้วก็ลมมันกระโชกแรงแล้วก็บ้านแต่ละหลังชิดกันเวอร์
อืมอืม
ทีนี้สะเก็ดไฟมันก็ฟึบไปแล้วก็มันลามไปทีเดียวแต่ว่าโซนฝั่งเนี้ยที่ไม่ค่อยไม่โดนอะไรเพราะว่ามีต้นไม้ต้นนี้บังอยู่
ไปเลย อ่าบางอยู่ อ๋อ
แต่ว่าถ้าติดกันก็คือไปหมด
อ่าอ่า
แล้วทีนี้ที่อุทยานไหนๆก็สร้างให้แล้วก็เลยทำแผงโซลาร์เซลล์ให้ด้วย
ใช่ใช่หนูก็ว่ามันมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย
ใช่ค่ะทำแผงโซลาร์เซลล์ให้เรียบร้อยเลย
ดีจุง ไอ้ขอบคุณค่ะอ่ะ
มีไฟมันมีความพัฒนาที่อ่านในวิจัยมาแล้วคุณพี่รูม่านตาเขามีความสามารถที่จะขยายรูม่านตาเหมือนว่าเล่นน้ำทะเลไปแล้วมันไม่ค่อยแสบเท่าไหร่อย่างเงี้ยใช่
อืม อ๋อก็คือเด็กเขาพัฒนาของเขาอ่าอ่า
ใช่เขาจะไม่แสบใช่ค่ะนี่น้ำทะเลคือแสบมากนะคุณพี่แต่ว่าเด็กคือไม่ต้องมี
อ่าอ่า
ที่ว่าไม่ใส่เสื้อผ้านี้ก็คือว่าคือเขาเล่นน้ำทั้งวันจนเสื้อผ้าเปียกจนแบบไม่แบบว่าคือมี
อ่าอ่า อ่าอ่า
10 ชุดก็เปียก10 ชุดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ต้องใส่เลยดีกว่า
ใช่ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยอาจจะยัง
หนูว่างั้นแหละ แต่มันก็เป็นวิถีชีวิตเขา
ไม่ต้องใส่ ใช่ค่ะ
แต่ก็จริงเนาะถ้าไม่รู้จะเล่นน้ำจะเล่นอะไร <laughs> โอ้ยเวลาเขาลงจากบ้านเขาก็ต้องเปียกเลย
แต่ว่า ถ้าหลังเด็ก ใช่ค่ะ ปิดไม่แน่ใจว่าไป95หรือยังเพราะว่า ที่เมื่อเสาร์ที่หน้าโรงเรียนปิดแต่ว่าถ้าจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
นะ อันไหนดีอะเธอ นี่ไหมสวยไหม อันนี้ได้เนาะ อันนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าข้อมือเขาจะใส่ไม่ได้ข้อมือเด็กอะ
ถ้ายังไม่เสร็จก็ให้
ได้
ต้องทำไงอะ ไปเย็บเอาเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคนี่จ้า ขอบคุณ
นี้เราอยู่ที่สุรินทร์ใต้นะคะ คือหมู่บ้านมอแกน เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปที่สุรินทร์เหนือประมาณ 15 นาทีถึงค่ะ ค่อยๆล่องเรือไป ระหว่างนี้เราสามารถสลับสับเปลี่ยนกันถ่ายรูปที่หัวเรือหางยาว
อ่า นี่ ต้องมาต้องมา
หนึ่งสองสาม
มีปาก มีตา แล้วก็มีปีกข้างบน ใช่ค่ะ เหมือนเปี๊ยบค่ะ
โอเค
ค่อยลงนะคะ
นี่คือเบื้องหลังนะครับ
โอ้ย ต้องให้ขามาฝั่งนี้เพราะว่าแดดมันมาฝั่งกระทบพอดี
บิด360องศาไปไม่รู้
หนึ่งสอง
เออสวยสวย อุ้ยตีนกบแอบ ไม่ถนัด
ไม่ถนัด
มันต้องฝึก
ถนัดสวย ต้องถนัด
เอาแล้วพี่ไม่ลงเหรอ
ลง เป็นไงบ้างครับ
แสบตาค่ะ แล้วก็สวยมาก ปลานีโมตัวกระจอยน้อยๆ อยู่ตรงปะการัง ที่กูเอาตีนไปเขี่ยเลยแต่นี้ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ดีค่ะ แต่ว่าทากันแดดไม่ดีนะ เพราะว่าแสบมากแก ไปจ้ะ